กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะช่วงนี้ได้เวลาสนุกสนานขำขันกันก่อนนอนค่ะ
อ่า เนี่ย ก็ก็ไอ้หนุ่มหนุ่มมันชอบชอบดื่มฟรีนะ
อ่า
ชอบตีลูกซึมตีลูกอำนะเข้ามาในบาร์ปุ๊บ <coughs> สั่งเบียร์สองแก้ว
อืม
ดื่มเสร็จปุ๊บ เอ่อ ไอ้บาร์เทนเดอร์บอกว่า แปดดอลลาร์ ไอ้หนุ่มว่าจ่ายไปแล้วนี่
อืม
อืม
นะจ่ายไปแล้วไงเมื่อกี้นะ บาร์เทนเดอร์บอกเหรอ อ่ะคุณบอกว่าจ่ายก็จ่ายไม่เป็นไร ไอ้หนุ่มก็เดินมาหน้าร้านบอกว่าเฮ้ย บอกเพื่อนบอกไอ้บาร์เทนเดอร์มันงี่เง่า
อืม
เรากินแล้วนะบอกจ่ายมาแล้วมันก็เชื่อเว้ย
อ่า
คนที่สองเข้าไปปุ๊บ เบียร์ดื่มไปสองแก้ว ไอ้บาร์เทนเดอร์บอกว่าแปดดอลลาร์บอกไอ้ผมเพิ่งจ่ายเมื่อกี้นี่มาเก็บเงินอะไรอีกล่ะ
เออเออ
ไอ้บาร์เทนเดอร์บอกว่าเอ้า เจอพี่ผมก็คงลืมไปนะลูกค้าเยอะนะไม่เป็นไร
อืม
จ่ายก็จ่ายไปแล้วกันนะ
อ่า
เดินไปปุ๊บเจอคนที่สามบอกว่าเฮ้ยจริงว่ะ บาร์เทนเดอร์มันงี่เง่าดื่มไปแล้วนะบอกว่าเก็บเงินแล้วมันก็มันก็เชื่อนะ
อืมอืม
คนที่สามเดินเข้าไปใหม่ก็ดื่มเบียร์ไปสักพักหนึ่งบาร์เทนเดอร์มันนั่งคุยเลยบอกว่านี่ เฮียเมื่อกี้นี่มีสองคนเข้ามานะทำมันตีลูกเซอร์ ดื่มเบียร์คนละสองแก้วแล้วไปแล้วไม่จ่ายตังค์
อืม
นะ ระวังถ้าใครมาทำงี้นะ โดนชกแน่ๆใครมาทำนะ
อืม
ไอ้คนที่สามบอกพี่อย่ามาเล่าปัญหาพี่ให้ผมฟังเลยนะ ทอนเงินผมมาให้ดีๆทอนเงินให้ผมก่อนนะผมจะไปละ
เออแสบกว่าอีกนะ
เออเออเออไอ้นี่เออแล้วมันทอนให้
เออ
เออ
ดิ
เออ
โอ้โหเป็นบาร์เทนเดอร์ที่น่ายกย่องมากเจ๊งแน่เลยใครเป็นเจ้าของร้านจ้างเอาไว้
ฮะ ฮะไอตัวที่สามแสบกว่านะ
เออหลายกว่า
เอาเงินทอนเลยนะ
ได้ได้เงินกลับบ้านด้วย
เออฮะ
เขาเขาเขามีเรื่องจริงนะผมเติมที่เดียว งานธรรมศาสตร์
อืม
อ่าฮะ
ไอ้เพื่อนฝูงไปเลี้ยงรุ่นกันใช่ไหม
เออ
แม่เสร็จแล้วงานใหญ่เลยนะ เอาช้อนมาได้เว้ยอวดเฮ้ยกูได้ช้อนเฮ้ยโอเคอีกคนบอกแล้วมึงได้อะไรโอ้โหกูเอามาเลยได้ทั้งจานได้ทั้งถ้วย
เออเออ
ทักเดียวหนึ่งไอ้นั่นแม่งยกโต๊ะพับเพิบมาขึ้นรถมันกลับบ้านทั้งหมดเลย
ลำบากนะ
ของจริงเลยนะมันมันเขาเรียกอะไรมันมันแบบเคาน์เตอร์กลับกันอะ
อืม
เอองานธรรมศาสตร์ที่ สนามฟุตบอลยกทั้งโต๊ะธรรมศาสตร์
มีคนทำมีคนขึ้น
เออ
นั่งเครื่องบินชั้นหนึ่งก็มีแล้วก็พวกหยิบช้อน
เออ
ของการบินน่ะนะสายการบินไปมีเยอะนะบางคนเล่นผ้าห่มเลย
เออ เออ เออใช่
ทีสองสามผืนไปไปผืนขากลับไปผืนหนึ่งนะใส่เป้ไปเลยแล้วก็พวกช้อนที่แพงๆกันนะสเตนเลสที่แพงๆหน่อย
เออใช่ อ่า
ชั้นชั้น business ชั้นธุรกิจนะ
อ่า
เก็บเรียบเลยนะ
อืม
เดี๋ยวนี้เก็บหมดอ่ะ
ดีไม่ได้ ไวน์ดื่มไม่หมดก็จะใส่เป้ก็มีคนดังด้วยนะ
อ๋ออ่า เออเออแล้ว
เออ อีกเรื่องหนึ่งเศรษฐีไอ้แจ็ค
อ่ะ
แจ็คหมาป่ะ
แจ็ค แจ็คมงฮะ
เออที่
เศรษฐีเศรษฐี
น้องแจ็คหมาแจ็คหมก
เศรษฐีเศรษฐีก็เลี้ยงพรรคพวกนะรุ่นเดียวกันในร้านคฤหาสน์ใหญ่นะมีสระว่ายน้ำว่ายน้ำเรียบร้อยนะเลี้ยงปาร์ตี้จัดปาร์ตี้
เออ อืม
นี่ก็เพื่อนบ้านก็มีก็เชิญหน่อยสิอันนี้มัน
อืม
มันพวกหาเช้ากินค่ำก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนบ้านกันนะ
อ่า
นะคอยดูแลคอยตัดเล็มหญ้าบ้านเรามาใช่ไหมมากินด้วย ฮะ มานั่งกินกินเสร็จปั๊บสักพักนึงไอ้แจ็คก็บอกว่าเฮ้ยหลังบ้านกูมีจระเข้ตัวเบิ่มเลยนะเว้ยเพราะว่า ถ้าใครคิดว่าแน่นะเมานะ กล้าโดดลงไปนะเดี๋ยวกูจ่ายให้ล้านเหรียญ
อืมอ๋อ
<laughs> กล้าจ่าย
น่าสนใจ
ล้านเหรียญนะ
เออ
สักพักมีเสียงตุ้มขึ้นไปไอ้ในเพื่อนบ้านที่ไปจับกัง
อ๋อ อ่า
ลงไปข้างล่างมันโดดไปปุ๊บ ฟักจระเข้นะโอ้โหเอามือจิ้มตามา แหกปากจระเข้ต่อยสารพัดอย่างนะ
อ่าอ่า อ่า
รัดคอจระเข้นะ จระเข้ตายหงายท้องเลย
เออ
จะขึ้นมาว่าเฮ้ย นายนี่แน่จริงๆเว้ยสมมติเป็นเพื่อนอ้วนนะเอางี้
อ่า อ่า
เดี๋ยวให้ไปหนึ่งล้านเหรียญนะโอเคนะ ไอ้นายบอกว่าไม่เอาหรอกล้านเหรียญไม่เอาเฮ้ยไม่ได้สิสัญญาเป็นสัญญาสิเอางั้นครึ่งล้านก็พอนะ
อืม
ไม่เอา ครึ่งล้านก็ไม่เอา
อืม
เอางั้นเอาโรลส์รอยไหมรถโรลส์รอยไหม เลือกพอชดีหรือนาฬิกาโรเล็กดี
เออ
ไม่เอาทั้งสิ้นนะไม่เอาทั้งสิ้นทำไมอ่ะบอกขอรู้ตัวคนที่ถีบกูลงไปสระ
ไอ้ที่ลงไปไม่ได้ตั้งใจลงไม่รู้ใครถีบกูลง
อยากรู้ว่าชื่อคนที่ก็ถีบกูไม่ไปสระคือใคร
ใครเป็นคนถีบ
โอ้ โห
เกือบตาย สู้กับจระเข้เกือบตายโอ้
เออเออเออ
ครับเอออ้าว
อ่า
ดีจัง
ค่ะเอาวันนี้หมดเวลาของเคาะไข่ใส่ข่าวแล้วนะคะ สนุกสนานขำขันกันไปวันนี้ขอบคุณพี่ชัดด้วย
เอ้ย อย่าเลียนแบบนะอย่าลงไปสู้กับจระเข้
โดนกินนะ
ฟังแล้วอย่าเลียนแบบเออ
อ่ะ อ่ะ
ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันศุกร์สามทุ่มนะคะ แล้วก็รีรันกันอีกครั้งวันเสาร์บ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งนะคะ
เออ
วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ